ราคาผักตลาดกลางประจำวันนี้ วันที่ เจ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้นะครับกรัมกระเจี๊ยบเขียวราคาตั้งไว้ที่ สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนราคาตั้งไว้ที่ สามสิบหกถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวราคาตั้งไว้ที่ ห้าสิบหกถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานราคาตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาไม่หวานราคาตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาตั้งไว้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาตั้งไว้ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาตั้งไว้ที่ สามสิบถึงสามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคาตั้งไว้ที่ สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคาตั้งไว้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อน